มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน นี่ขยำน้ำพริกพี่น้องกินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหวาน ปลา สร้อยพี่น้อง ก็ เขือนี่ แล้วก็ผักกาดดองมามาพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บเอาน้ำมันพืชมา โรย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 ขยำขยำแซ่บ อืม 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 อืมแซ่บพี่น้อง ผักกาดดอง อืม รสชาติมันได้พี่น้อง ปลาหมึกทอด แซ่บแซ่บแซ่บ กาดดอง ปลาหมึก ปลาหวานพี่น้อง อืม กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง อืม อืมครับ กาดดอง เข้ากับรสชาติเลยพี่น้อง เหรอ อืมปลาหมึก อืม บ่ต้องมีหยังมากมายพี่น้อง กินง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปยุ่งยาก อืม อืม ปลาดองพี่น้องแซ่บๆ กินกับน้ำพริก อืม แซ่บๆพี่น้อง ลองเบิ่งน้ำพริก น้ำพริกขยำน้ำมันหมูพี่น้องแซ่บ อืม เผ็ดก็เผ็ดอยู่พี่น้อง อืมปลาหมึกแอม แก้เผ็ด อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม พูด สวยเลยมันเนี่ย อืม บัด เท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บก็แซ่บ ครับผมคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปครับผมครับผมสวัสดีครับ